ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบีย่าค่ะ พาราวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณเวลาดีๆ ทางช่องบ้านบ้านทีวีค่ะ
บ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสามเนี่ยครับ
ใช่แล้ว
หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ถ้าใครจะพังเผลอก็ไป หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ได้แต่ว่าถ้าดูให้ชัดเจนจริงๆ
ได้สองช่อง
แล้วก็ช่อง
ค่ะ
เจ็ดสิบสาม เนี่ยแน่นอนกว่า
ค่ะ หรือว่าถ้าใครมีกล่องรับสัญญาณดาวเทียมประเภทอื่นค่ะ ก็สามารถจูนปรับหาช่องบ้านบ้านทีวีนี่แหละเนาะ ตามเวลาดังกล่าวที่เราได้บอกไว้
ใช่ใช่ก็จูนหาแล้วกันแต่ถ้าแต่ถ้าเป็น
เนาะดูโลโก้ช่อง
พี เอส ไอ ก็ เจ็ดสิบสาม แน่นอนครับ
ค่ะ กับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
เราสองคนจะมา standby รอคุณผู้ชมอยู่แบบนี้ แล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพศ เรื่องใต้สะดือ เรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ
คือพูดง่ายๆนะครับไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันเรื่องลามกหยาบคายทะลึ่งหยาบโลนอะไรเนี่ยเป็นวิชาเป็นวิชาความรู้
อืม ค่ะ
ที่ กล้าพูดนะครับว่า
ค่ะ
ท่านจะหาชมรายการอย่างนี้ที่ไหนก็ไม่มี
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเพศศึกษาสำหรับในการที่เราจะใช้ชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
ไม่พ้นเรื่องเนี้ย
หายใจก่อนอันดับแรก
ค่ะ
หากินก่อนอันดับสอง
อ่า ถูกต้อง
สาม ความอยู่รอดของตัวเอง
ค่ะ
ในการที่จะต้องทำงานทำเงินอะไรต่างๆอะไรนี่ก็คือพอสามสิ่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ พอตัวเองเสร็จก็ต้องไปเผื่อแผ่
ทีนี้ก็ไอความสงบสุขภายในครอบครัวภายในคู่ครองแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับเราก็คือเรื่องเซ็ก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชัดเจนเลยครับ
มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่คนเดียวไม่ได้
ใช่ คือธรรมชาติเขาสร้างมาให้เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ต้องอยู่เป็นคู่ ค่ะ
มันเราไม่มีทางหนีพ้นคนไหนเลยที่จะบอกว่า จะหนีธรรมชาติจะเอาชนะธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะธรรมชาติก็บงการมา
แค่ขนาดตอนเกิดขึ้นมาคุณอา ก็ยังเกิดขึ้นมากับคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเออเขารักกันหรือว่าเขาแบบก็มีอะไรกันถึงจะเกิดออกมาเป็นเราไง
ก็ใช่ไง
อืม
ทีนี้มันมันในในความเป็นจริงเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราอย่าหนีความเป็นจริงเราเพียงแต่ว่าทำความเป็นจริงให้มันถูกต้อง
ค่ะ อืมให้สังคมยอมรับเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก
ใช่ไหมให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง เพราะบ้านเราเนี่ยมีขนบธรรมเนียมมีวัฒนธรรมมีประเพณี
ค่ะ
มีศีลธรรม
อันดี
อันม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 ันของเรามีมากกว่าเขาแต่ถ้าอย่างของพวกฝรั่งต่างชาติพวกชนเผ่าเผ่าอื่นเผ่าอื่นๆแล้วเขาไม่มีอ่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม
เขาไม่มีอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ตามสัญชาตญาณแล้วก็
ใช่ ก็เราลองคิดดูดิครับ
คนหมู่มาก
คนไทยเราเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่ามันเป็นการสั่งสมมาจากโบราณ
ค่ะ
ก็ว่าได้
สืบทอดกันมา
หัวเราถือว่าเป็นที่สูง
ค่ะ
เห็นไหมเราสังเกตดูนะ
ค่ะ
เท้าเป็นที่ต่ำคือเราจะวางหลักเกณฑ์ของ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 คนบ้านเราอ่ะมันเป็นอย่างนี้
เป็นที่ต่ำค่ะ ค่ะ ค่ะ คือจะมาไว้ใกล้กันกันก็ไม่ใช
เคยเคย
่
อย่างเห็นในหนังไหม
ค่ะ
อย่างในหนังอ่ะพวกฝรั่งอ่ะมันใส่รองเท้าแล้วขึ้นไปนอนบนที่นอนชั้นชั้นบนมันเลย
ค่ะ เดินใส่รองเท้าเข้าบ้านนะ
บ้านเราบ้านเรานี่แค่ไม่ถอดรองเท้าแค่นี้ก็โอ้โห
เข้าประตูนี่ถือว่าไม่ให้เกียรติกันแล้วนะใช
ใช่ไหม ใช่ไหม่ล่ะนี่นี่ไงเราเราถึงบอกว่าเรา
ค่ะ
มีอะไรที่เหนือกับเขา
อย่างผัวเดียวเมียเดียวอย่างเงี้ยบ้านเราก็
แต่ มันก็
ถือ
เดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาแล้วนะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าผัวเดียวเมียเดียวแล้วมันตอนนี้
<laughs> แต่ว่าที่หนูเห็นน่ะ
แต่ ไอ้สมัยก่อน มีแต่ผู้ชายแย่งผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ลองสังเกตดู
ผู้หญิงตบกันแย่งผู้ชาย
ลองสังเกตดูเห็นไหมเด็กวัยรุ่นเด็กนักเรียนเนี่ยป
โห
มหนึ่งมสองมสาม
ตัวเล็กๆอยู่เลย
นัดไปตบกันนัดไปตีกัน
อ่ายังผู้ชาย
นัดไปเคลียร์เรื่องแฟนเรื่องผู้ชายกันอะไรเห็นไหมที่ลุมกันแปดคนสิบคนลุมกันจน
โอ้ยตายแล้วมัน มันขาดแคลนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่น นี่ไง แต่ทีนี้เราจะไปบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องไม่ดีไม่งามเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะมันก็เหมือนกับคนเรา
ค่ะ
คนเราเนี่ยถ้าเราคิดดีถ้าเรามีสติปัญญาที่ดี
ค่ะ
เราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดหรืออะไรเลยแต่ทำไมมีคนมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาถึงไปมั่วสุมยุ่งกับยาเสพติด
ค่ะ
มันว่าไม่ได้
มันเป็นช่วงขาดสติเนาะยังคิดไม่ได้อะไรเงี้ย
มันไม่ใช่คิดไม่ได้หรอกมันบางทีมันหลงผิดบางทีมันอะไรต่างๆอะไร
อ่า ค่ะ
คนเราทุกคนอยากจะมีอนาคตที่สดใส
อ่าใครก็อยากมี
ที่มีอนาคตที่ที่ดีอะไรอย่างนั้น
perfect ที่ดีทั้งนั้นแหละ
แล้วถ้าไปติดยาไม่มันไม่ต้องติดยาหรอก สมัยนี้ลองใครลองสูบบุหรี่ให้เห็นดิ
ค่ะ
มันรู้สึกเลยว่าเฮ้ยต่ำทรามนะ
อืมคือเป็นตัวประหลาดอะ
อันนี้เนี่ย นี่คือเรื่องจริงเลยนะครับ
ค่ะ
แค่สูบบุหรี่แค่นั้นนะ
สังคมรังเกียจ
แล้วเดี๋ยวนี้คนสูบบุหรี่ต้องแอบนะ
ค่ะ
สมัยก่อนเขาถึงเรียกว่าขี้ยาไงขี้ยาทำไมถึงถึงเกิดขี้ยาขึ้น
อืม ก้นบุหรี่ไง
ไม่ใช่ หนีไปแอบที่ส้วม
อื
<laughs> ต้องไปแอบที่ส้วมอย่างพวกนักเรียนเนี่ยแอบไปสูบกันในห้องส้วมห้องน้ำแล้วก็แอบคือหมายความว่าแอบไปไม่ให้ใครเห็น
ม อืม ค่ะ
เขาก็เลยเรียกว่าพวกไอ้ขี้ยา
อืมแต่หนูว่าถ้าเป็นพวกนักเรียนมันยังไม่ถึงเวลาของเขาอะ
มันแล้วแต่ไงเพราะว่า
แต่ว่าก็แบบอยากลองอยากอะไรกันก่อนเวลา
ความความเจริญความทันสมัยความอะไรต่างๆอะไรมันใช
อยากเป็นผู้ใหญ่เร็วไงคุณอาเด็กส่มัยเนี้ยค่ะ
มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ใหญ่เร็วหรอกเพราะว่าสื่อต่างๆเนี่ยมันสอนเอง
ทำให้โตเร็ว
แล้วดูดิ แล้วถ้าเราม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 าดูให้ดีๆกันเลยนะครับในปัจจุบันนี้เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมีข่าวสอดแทรกเข้ามาไอ้ยิงกันฆ่ากันทวงหนี้กันคดโกงกันหลอกลวงกันอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม แล้วข่าวพวกข่าวข่มขืนเด็กเหรอคะอา
ทีนี้ข่าวข่มขืนเห็นไหม
เออ
ผู้เฒ่าอายุหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่า
ล่อลวง
ล่อลวงเด็กอายุสิบกว่าขวบจะไปข่มขืนไปทำมิดีมิร้ายอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถามจริงๆนะครับ มันเป็นธรรมชาติครับ
หึธรรมชาติเหรอคะ
ธรรมชาติของคนเราอารมณ์มันเกิดแต่อารมณ์มันเกิดปุ๊บเนี่ย อารมณ์มันเกิดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ที่โอกาสแล้วก็จังหวะ เพราะว่าถ้าอยู่ดีๆเดินในตัวเมืองเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วไปเดินฉุดคนนั้นคนนี้มันเป็นไปไม่ได้มันหมายความว่าโอกาสนี่หมายความว่า เขาอยู่ตรงนั้นพอดีมีอยู่สองคนเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วมีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับเด็กสาวอะไรอย่างนั้น
ประสบโอกาส
เขาก็ใช้ฉวยโอกาสนั้นเท่านั้นเอง
แล้วถ้าสำหรับคนที่ก่อเหตุที่แบบเห็นเด็กตัวเล็กๆหรือแบบเด็กประถมคือเด็กตัวเล็กๆที่แบบแทนที่แบบเราเป็นผู้ใหญ่จะเอ็นดูเด็กกลับไปอยากให้เด็กดูเอ็นซะอย่างนั้นล่ะคะอาคือเด็กที่แบบไม่ใช่วัยที่จะสามารถแบบสืบพันธุ์ได้
อันนั้น ก็ก็ก็บอกว่ามันมันเฉพาะตัวบุคคลไง
อื
คือจิตสำนึกไง
ม ค่ะ
จิตสำนึกของคนเราอะ ใช่ไหมล่ะ
อืมถ้าเป็นอย่างนั้นถือว่าผิดปกติไหมคะ
ถ้าเราเห็น ไม่ต้องอะ เราเราแค่เราเห็นใครใครเซหกล้มเนี่ยเรามีความสงสารเลย
อ่ะเราก็อยากจะช่วยแล้วเราเห็นเขาพลาด
อยากจะช่วยแล้วแต่นี่ถ้าอยู่ดีๆแล้วอยากจะไปทำร้ายเขาไปทำลายเขา
เห็นเขาเซปุ๊บเดินไปเตะซ้ำ
มันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลยแล้วยิ่งยุคนี้สมัยนี้เห็นไหม
<laughs> อ๋อ ค่ะ
อย่า มันดูดูการขับรถเหมือนกัน
อืม
แค่แค่ปาดหน้านิดนึงเฉียวนิดนึงยังไม่ทันชนยังไม่ทันเลยชักปืนมาจะยิงกันออกไปอะไรกัน
อ๋อช่วงนี้ข่าวหัวร้อนเยอะค่ะยิ่งพวกแบบ
ก็ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากมีชีวิตที่ยืนยาว
พี่ๆเดลิเวอรี่ <laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมชอบเอาชีวิตไปเสี่ยงก็หมายความว่า
อืม ตื่นเต้นมั้งคะ
พอเกิดอะไรนิดนึง โมโห
ค่ะ
ถือไม้ถือปืนถือมีดออกมาท้าทายยังกับตัวเองไม่ตายอย่างนั้น ยังกับคนอื่นเขาก็ไม่มีมีดมีปืนมีอะไรเหมือนกัน
<laughs> บางทีอาจจะอยากมีวีรกรรมก็ได้มั้งช่วงนั้นเอาไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ใช่ไหม คิดคิดอย่างนั้นมันมันไม่ได้หรอก มันอยู่ที่สติอยู่ที่อารมณ์ตัวเองเพราะทุกอย่างนะ
ค่ะ
ถ้าเรามีสติสักอย่างเดียว
ค่ะ
ก็เห็นไหมที่ข่าวเมื่อไม่กี่วันเนี้ย
ค่ะ
เขาเล่นเปตองกันอยู่แล้วรถจะขอผ่านทางเขาหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เขาเล่นก็เล่นอยู่อยู่เป็นแบบทางทางหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นกันใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ไอ้รถมันก็จะผ่านเข้าไป
มันเป็นทางที่รถ
ใช่เป็นทางรถก็จริงแต่ว่ามันเป็นชาวบ้านใช่มันเพลิน
ผ่าน อ๋อคนไปเล่นอยู่ตรงนั้น อืม
ทีนี้ไอ้พวกที่เล่นนี่ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวได้ไหมก็จะจบ
อ่า
เพราะเพราะมันไม่อยากย้ายลูกไงถ้าย้ายลูกนี่มันก็
ค่ะ เดี๋ยวจำไม่ได้ลูกไหนอยู่ตรงไหนเหลื่อมไหน
จำไม่ได้ งั้นไอ้คนจะเข้าก็บอกไม่ได้มันก็เลยทะเลาะกัน
แค่เรื่องเปตอง
แค่นั้นเองแค่นั้นเองใช่ไหมไปบอกพ่อพ่อคว้าปืนมายิงตายสองศพเลย
อืม เอา
นี่ไง ก็ก็บอกว่าไงบางทีเนี่ยเราเสพข่าวเนี่ยเราพยายามดูข่าวแล้วเอาข่าวนั้นนะ
ค่ะ
เข้ามาเติมในสติปัญญาของเรา
อืมเดี๋ยวนี้คน
บางทีเรื่องอะไรนิดเดียวแค่นั้นเองแล้วเป็นไงอ่ะ
คนใจร้อนเนาะ
พอถึงเวลาเข้าไปจริงๆปุ๊บ ก็ขอโทษเขา
ขอโทษ
ขอโทษเขาอะไรเขาเสร็จแล้วต้องหาเงินไปประกันตัว
ไงการ์ดสำนึกผิด ค่ะ
สามแสนสี่แสนประกันออกมาแล้วไม่ใช่เรื่องจบนะ
ค่ะ
ประกันออกมาแล้วก็เออแค่รอเวลาที่จะสู้คดีต่อยังไงก็ผิดยิงเขาตายยังไงก็ผิด
ต้องสู้คดีต่อ อืม ใช่
นี่ไง มันมันบางทีอะไรนิดเดียวแค่นั้นเอง
เฮ้ยแต่ คุณอาสังคมทุกวันนี้คือคนพกปืนกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็นี่ไง้
โอ น่าคิดเนาะ
มันอยู่ที่ บางทีเห็นไหมล่ะเถียงกันนิดเดียว ใช่ไหมต่อยกันเลย
ไม้มีดอีดาบปืนคือแบบทุกคนพร้อมที่จะแบบพร้อมที่จะ
อ่ะนั่นเนี่ย
มีเรื่องตลอดเวลา
ก็ไม่รู้แหละครับก็พยายามนะครับควบคุมสติอารมณ์ตัวเอง
ใช้ชีวิตอย่างมีสติ
นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยนะถ้าเราคุมอารมณ์สติตัวเองไม่อยู่นะหนึ่งนึกถึงลูกนึกถึงเมียนึกถึงพ่อแม่ถ้าเราเป็นอะไรลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครจะหาเลี้ยงดูเขา
อืมคนคนที่อยู่ข้างหลังเราอะเนาะ
คิดแค่นั้นก็พอ เออคิดแค่นั้นก็พอ
อืม ค่ะ
อย่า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 เอาแค่ว่ากูจะเอาชนะเออกูจะต้องเก่งกูจะต้องเหนือกว่ามันไม่ใช่หรอกครับ
ค่ะ แล้วก็บางทีต้องคิดด้วยว่าคำพูดของเรามันจะไปกระตุ้นอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าเนาะ
ก็อยากเตือนเอาไว้นะครับยังไงก็ผมก็ห่วงคุณผู้ชมนะครับยังไงก็อยู่อยู่
ชนะเราไม่ได้โล่
อยู่อยู่แม่แม่แม่อยู่อยู่เป็นเพื่อนกันดูรายการนี้มั่งผมก็จัดรายการนี้มั่ง
<laughs> อุตส่าห์อยู่อุตส่าห์อยู่ไว้ให้คุณผู้ชมดูขนาดนี้
จริงๆนะ ผมสอนลูกนะ
ค่ะ
ขับรถไปหรือว่าไปเจอใครถ้าเราผิดหรือไม่ผิดก็ตาม
ค่ะ
ยกมือไหว้แล้วขอโทษเขาก่อน
อืม
พี่ครับขอโทษครับ
ค่ะ
ขอโทษเขาก่อนเลยถึงเราจะเป็นคนถูกเราก็ขอโทษเขาก่อน
แล้วทุกอย่างจะดีเอง ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็จะคุยกันดีขึ้น
อืมโอเคแต่ว่าช่วงนี้เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
อ่ะ พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย ก็วันนี้ขออนุญาตนะครับจะมาแนะนำแล้วก็นำเสนอ สิ่งที่จะช่วยให้คุณผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะที่สมรรถภาพทางเพศเสื่อมถอยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยมีพลังอะไรอย่างนั้นอย่าปล่อยปละละเลยนะครับผมจะแนะนำให้เลยนะครับยิ่งสูงอายุมากขึ้นเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับ ระบบภายในอวัยวะของเราภายในเนี่ยมันก็ย่อมล้าย่อมเสื่อมย่อมถอยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเอาแต่ใจตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องคัดได้นะมันต้องอะไรอย่างนั้นอย่าไปคิดนะครับเพราะว่า มันจำเป็นจะต้องมีในการเสริมในการเติมขึ้นมาแล้วสิ่งที่ผม ภูมิใจที่สุดแล้วก็อยากแนะนำมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือ กาแฟกังฟูตัวนี้แหละครับ จริงๆกาแฟกังฟูตัวนี้ เก่าเนี่ยมันเป็น miracle ทีนี้สรรพคุณปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเป็นที่ฮือฮาเป็นที่เพราะผมถือว่าเป็นสมุนไพรยอดกาแฟ อันดับหนึ่ง ในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ช่วยในการฟื้นฟู มันไม่ใช่มีผงวิทยาศาสตร์เจือปนนะครับมันเป็นสมุนไพรทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีระบบของการขัดข้องทางเบาหวานความดันเรื่องอะไรต่างๆไม่เกี่ยวทานได้ทั้งหมดเลยครับเพราะกาแฟกังฟูตัวนี้เป็นสมุนไพรทั้งหมดจะไม่มีการไปขัดข้องข้องแวะกับพวกโรคเกี่ยวกับอะไรของท่านโดยตรงเลย แล้ว เฉพาะกาแฟกังฟูเนี่ยนะครับ มันจะช่วยในการเสริมสร้างหนึ่งคือทำให้น้ำอสุจิเยอะขึ้น ถ้าน้ำอสุจิเยอะขึ้นเนี่ยไอ้ระบบ แล้วก็กำลังหรือว่าพลังมันก็จะมีมีเพิ่มตามเพราะมันเป็นต้นทุนของสมรรถภาพทางเพศ อยากแนะนำครับ ลองเลยครับถ้าท่านคิดว่าในสมรรถภาพของท่านเนี่ยมีการเสื่อมถอยนะฝืดเคืองเรื่องพูดง่ายๆเลยนะ ช่วงนี้นะครับมันมี Promotion พิเศษครับที่ผม ยินดีนำเสนอให้กับคุณผู้ชมโดยตรงเลยนะครับ สามกล่อง แถมหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องนี่มีสิบซองนะครับ สามกล่องแถมหนึ่งกล่อง ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้ากล่องตกกล่องหนึ่งก็กล่องละหกร้อยบาท ถ้าสามกล่องก็ หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผมจะแถมให้อีกกล่องหนึ่งเป็นสี่กล่อง ในราคา หนึ่งพัน แปดร้อย บาทถ้าสนใจเบอร์โทรนะครับโทรหาผมเลยครับกังฟูโดยตรงเลยศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด เบอร์นี้โทรหาผมได้ตลอดเวลาทุกเวลาเลยครับ ขอเน้นนะครับถ้าสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไม่ต้องเสียเงินไปซื้ออะไรแพงมันแพงๆเลยครับกาแฟกังฟูตัวนี้ตัวเดียวฟื้นฟูท่านได้ซองแรกก็เห็นผลแล้วครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู
ดำเนินรายการเป็นช่วงที่สองแล้ว
ดำเนินรายการโดยผม กังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบีย่าค่ะ
เป็นช่วงที่สองของรายการนะครับเป็นช่วงที่สองช่วงแรกก็สี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ค่ะ สี่ทุ่มโดยประมาณเจอกับเราสองคนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะ
ครับ เราก็นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องความเป็นอยู่การคู่ครองอะไรต่างๆอะไรเอามานำเสนอให้มันเป็นเป็นเรื่องไปไหม
ทางบ้านบ้านทีวี ค่ะ วันนี้มีคำถามคุณอาจากทางบ้านเขาถามว่าเขาเนี่ยผิดปกติหรือเปล่าที่เขาเนี่ยแอบชอบน้องเมียค่ะอา
โอ้ยแต่มัน
ถ้าเป็นชอบน้องเมียเป็นเรื่องปกตินะหนูว่า
เป็นเรื่องปกติเรื่องปกติ
หึงน้องเมียหรือว่าเห็นน้องเมียสวยกว่าเมียตัวเองเนี่ยคุณอา
ไม่ใช่ละหวงไง
อะ
หวงไงอยากจะได้อีกคนหนึ่ง
<chuckles>
นั่นเป็นเรื่องธรรมดาไอ้ไอ้
แต่
เกิดมานี่
แต่ทีนี้
ถ้าถ้าจริงๆนะถ้าถ้าจริงๆนะ
ค่ะ
ในสัญชาตญาณของ ของบ้านเราเมืองเรานะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องน้องเมียเนี่ยเรื่องใหญ่
ผู้ชายไทยส่วนใหญ่อะ
เรื่องใหญ่
ค่ะ <chuckles>
แต่ถ้าเป็นของต่างประเทศนะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีนะ
ก็ไม่ค่อยยุ่งกันนะ
ไม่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 ยุ่งเลย
อืม
นี่นี่เรื่องจริงนะ
เพราะว่าต่างประเทศเขาอยู่ใครอยู่มันไหมคะ
แต่เพราะว่าไอ้ที่ไอ้ที่เรามาเป็นไปแบบนั้นนะเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าอยู่ด้วยความใกล้ชิด
คะ ใช่อยู่บ้าน
บางทีไปอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่หรือไม่ก็บางทีก็น้องน้องน้องสาวของเมียเขาอยู่ต่างจังหวัดจะมาเรียนในกรุงเทพก็มาพักอาศัยอยู่ด้วยไอ้นี่มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะไอ้นี่มัน
บ้านครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันก็เห็น มาอยู่กับพี่ อ่า ถ้าน้องเมียเป็นผู้หญิงมันก็เป็นเรื่องปกติอะคุณอาอันนี้น้องเมียเป็นผู้ชายค่ะคุณอาน้องเมียนะคะเมียคือผู้หญิง ผู้ชาย
ไอ้นั่นมันก็อีกเรื่องนึง
<chuckles> น้องเมียแอบชอบน้องเมีย
อันนั้นไม่นะ นั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
น้องเมียที่เป็นผู้ชายอันนี้
ถ้าน้องเมียเล่นด้วยก็โอเค
อุ๊ย <chuckles>
เอ้า ถ้าน้องเมียเล่นด้วยก็โอเคแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
บอกเลย
อืม
เพราะความใกล้ชิดเนี่ย มันทำให้เห็นโอกาส
ค่ะ อืม
ทำให้ดูว่ามันมีโอกาสจริงๆแล้วนะจริงๆแล้วผู้ชายทุกคนเนี่ยนะ
แล้ว ค่ะ
ไม่ถ้ามีเมียแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะคิดจะจะซื่อสัตย์กับเมียอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ไอ้การไม่ซื่อสัตย์เนี่ยไม่ได้หมายความถึงว่าทรยศหักหลังเรื่องอะไร
อย่าให้มีโอกาส ค่ะ
แต่ชอบต่อเติม แล้วชอบสร้างความแปลกใหม่ของ
อืม เรียกว่าทะเลถลายนิดหน่อย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไป ผู้ชายทุกคนเนี่ย ถึงมีเมียยังไงก็ตาม
ค่ะ
ก็ยังชอบที่จะไปเที่ยวไปซื้อหาความสุข
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมมันมันมันเป็นธรรมดา
ถ้ามีเวลาเก็บมาเลเกเรทะเลถลายนิดหน่อยก็อ่ะไปนิดนึง
ไม่เป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาของผู้ชาย
อืมอย่าให้มีโอกาส
แต่ผู้หญิงไม่ได้ไง
ค่ะ
ผู้หญิงไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
อย่าให้ใครรู้
ผู้หญิงก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เอาเรื่องเหมือนกันนะอย่าอย่าไปคิดว่าเฮ้ยผู้ชายเรานี่แอบไปแอบไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงที่ไหนก็ได้
<chuckles> ค่ะ <chuckles> อ่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เริ่มมีบาร์โฮสแล้วนะ
ผู้หญิงก็เหมือนกันนะจะแอบไปกุ๊กกิ๊กกับผู้ชายที่ไหนก็ได้นะก็ถือว่าไม่เสียหายไง
เออ มีจ้างมา entertain ที่บ้านด้วยนะผู้หญิงอุ้ยผู้ชายค่ะ
ไม่ถือว่าเสียหายตรงไหนใช่ไหมล่ะไอ้ไอ้ใจมันส่วนใจ
ค่ะ วินวินเหมอเหมอ
ใจมันส่วนใจร่างกายมันส่วนร่างกายความคิด
อ่า ฉันไม่นอกใจเธอฉันนอกกายอย่างเดียว
แต่ว่า แต่ว่าจริงๆอ่ะผัวเดียวเมียเดียวเนี่ย
<chuckles> ดีที่สุด
ครอบครัวมีความสุขที่สุด
อืม
อ่ะอันนี้บอกตรงๆเลย
แล้วคุณอาค่ะถ้าสมมติว่าแบบ <tsk> ผู้ชายอย่างที่บอกว่าแอบชอบน้องเมียแต่น้องเมียเป็นผู้ชายถ้ารู้สึกว่าตัวเองเริ่มที่จะเบี่ยงเบนไปแล้วเนี่ยคุณอา คือก็เลยแบบเขาเขาอยากรู้ว่าเขาเนี่ยผิดปกติไหมหรือว่าเขาจะ
มันปิดไม่หมดหรอกมันปิดไม่ได้หรอกไม่ว่าจะชอบน้องเมียผู้หญิงหรือชอบน้องเมียผู้ชายเดี๋ยวมันก็เปิดเผยออกมาเองแหละอาการมันก็ต้องออกมาเองอะ
อืม เอออย่างนี้คือแล้วเขาจะแบบเขาเขาไม่ถ้าเขาไม่อยากจะแบบเป็นเพศที่สามอะคุณอาเขาเขายังชอบผู้หญิงอยู่แต่ว่าเขาแบบเหมือนแบบปันใจแบบหวั่นไหวไปหน่อยๆก็
ใช่ไหม คือถ้าผู้ชายกับผู้ชายถ้ามีอารมณ์ด้วยกันมันก็เบี่ยงเบนแล้วมันไม่ใช่ว่าไม่ไม่เบี่ยงเบนแล้วเพราะคนเรามันมันมันเอ้า
ต้องวกกลับมาด้วยตัวเองใช่ไหมคะ อืม ได้เดือน
ก็ ลองอยู่ดีๆเอาอะไรอย่างอย่างเราเหมือนกันอ่ะอยู่ดีๆมีผู้ชายคนนึงมามาจูบปากกับผู้ชายด้วยกันเนี่ยเราคิดยังไง
เออ แล้วหวั่นไหว <laughs> อืม
เราเราคิดยังไงอ่ะ เรามันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ดูหนังวายเยอะไงคุณอาหนังแบบหนังเกย์หนังอะอะไรอย่างเงี้ยเพศที่สาม
ก็ก็เข้าใจมันต้องมีจิตใจเบี่ยงเบนไป
อื
มันเบี่ยงเบนไปไง
ม ค่ะ
แต่ก็มีเยอะๆนะถ้าก็ ผมอยู่ในวงการนี้มาเนี่ยอย่างพวกกระเทยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สภาพเขาเป็นกระเทยแต่เขาสามารถ
ค่ะ
บริการผู้หญิงได้
อ
เยอะแยะเลย
ืม
เยอะแยะเลย
อ
อ่ะอันนี้บอืกตรงเลยเยอะแยะเลย
ม ค่ะ
ก็เคยเห็นมาเคยรู้มาเคย
ก็ม
รับสภาพีมา
ที่หนูปรึกษาคุณอาไงที่บอกว่าเพื่อนเพื่อนของหนูเป็นเออเป็นกระเทยคนนึงแล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วแบบไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ เมา <laughs> พอเมาเสร็จปุ๊บก็คือบังเอิญไปมีอะไรกันแล้วก็ผู้หญิงท้อง
มีอะไรกันเลย แล้วมีอะไรกันเลยเออ
เออหนูก็เลยแบบอ้าวแล้วใครจะเป็นพ่อใครจะเป็นแม่อะไรนี่เนี่ยตกลงกันดีๆ
เออ นั่นแหละ
อืม
มัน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 จริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะมาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไว้ใจกันไม่ได้
ค่ะ น้ำใกล้
ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะว่าพอเกิดความไม่รู้สึกตัวเกิดอารมณ์อะไรต่างๆมันสตาร์ทแล้วมันเป็นไปของมันโดยอัตโนมัติพอทุกอย่างพอจบสงบ
น้ำมันใกล้ไฟ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว spark กันขึ้นมา อืมค่ะ ค่อยมามีสติแล้วก็ค่อย
ค่อยค่อยมามีสติในความคิดอะไรต่างๆผู้ชายเหมือนกันอ่ะพอเวลาไปเที่ยวอ่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก่อนไปเที่ยวอ่ะ
โอ้ยตังค์เต็มกระเป๋า
โอ้โห กะกะลิมกะเดียงกุกตักจุกตักจุกตักตื่นเต้นเล้าใจทั้งวัน
ตบปึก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  <laughs>
เดี๋ยวค่ำนี้จะไปแล้วนะอ่าเล้าใจทั้งวัน
อ่า เต็มที่ไม่อั้น
แต่พอไปสักสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงหงอยกลับมาเลยรู้งี้ไม่ไปดีกว่าอยู่บ้านนอน
กำตังชักว่าวดีกว่า
ไม่เสียเงินด้วยตังยังอยู่ครบอะไรเห็นไหม
อืม
คนเราเนี่ยพอเวลามันมีอารมณ์อยากขึ้นมา
ค่ะ
อยากกินเหมือนกัน
ค่ะ
ที่นั่นอร่อย ที่นี่อร่อย
แต่ไกลหูแต่ไกล
ไกลไปไปกิน
แต่อร่อยมากแต่ไกล
พอไปกินเสร็จพอกินเสร็จกลับมาปุ๊บนี่
กินแถวบ้านก็ได้เอ้ยค่ารถ
เริ่มเริ่มคิดเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ย
<laughs> ค่ารถนี่กินแถวบ้านได้สองสามรอบ
เออเนี่ย นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมันไอ้สติตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกับทุกคน
อื
เพียงแต่ว่าใครจะเริ่มต้น
ม
ในการก็เหมือนกันนะ มีเมื่อแต่ก่อนนี้มีเขาถามบอกว่า เอ่อทำอย่างไรถึงจะสงบ แล้วงับอารมณ์ตัวเอง
อืม
ทำสติตัวเองผู้ชายนะ
ถ้าเกิดอารมณ์แล้วจะระงับ
ผู้ชายถามมาผู้ชายถามมาผู้ชายถาม
ความต้องการยังไง ค่ะ
มีอารมณ์กระหือรืออยากจะนั่นเหลือเกินอะไร
อ่า ค่ะ
ก็ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
แอบไปช่วยตัวเองซะ
อ่า
ช่วยตัวเองสักทีหนึ่งแล้วยังให้อยู่ในอารมณ์นั้นอยู่
อันนั้น ค่ะเอาน้ำโง่ๆออก
แต่พอช่วยตัวเองเสร็จปุ๊บไม่ไปละ
เออ
เห็นป่ะไอ้ คนเราเหมือนกับเอาไอ้ไอ้สิ่งที่โง่ๆออกไปอ่ะ
เอาน้ำโง่ๆออก
พอเอาโง่ออกไปปุ๊บฉลาดมาทันทีเลยเอ้ยเรื่องอะไรไปอ่ะเสียตังค์เรื่องอะไรเสียเวลาอะไรเออนี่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 
เออ เออ ตังก็อยู่ครบมีตังกินข้าวด้วย
แต่คุณผู้ชายนะครับคุณผู้ชายนะครับต้อง ต้องต้องมีมีมีสัญชาตญาณในความรู้สึกเอาไว้นะครับว่า
ค่ะ
สมรรถภาพร่างกายของตัวเรา
ค่ะ
จะต้องแข็งแกร่งแข็งแรง
ไม่มีอารมณ์ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ
ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ปัจจุบันนี้มันมีตัวช่วยตัวเสริม
ค่ะ
นะครับที่จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยมีสมรรถภาพดีขึ้นนี่ครับ
ค่ะ
Double Max Plus ตัวนี้ครับ จะเป็นตัวที่ช่วยให้คุณผู้ชายเนี่ยที่เสื่อมที่ไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งแข็งขัน
ค่ะ
ขยันอะไรต่างๆอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันจะช่วยทำให้ท่านเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมา
สูงอายุก็ใช้ได้
สูงอายุเนี่ย
ใช้กับยาโรงพยาบาลก็ได้
สำคัญเลย สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยจำเป็นต้องมี อุปกรณ์เสริมตัวนี้เลยก็คือ
ตัวช่วย Double Max Plus
Double Max Plus ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะครับ
นี่ ที่คุณอาทดลองเองด้วย
ใช่
อ่า
ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอ่ะก็ยังดึงหนังดึงหนังอยู่นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะเขามี Promotion เนาะเราถึงมาแนะนำมีของแถมเยอะมากๆเลยนะคะหนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะมีหกสิบแคปซูลค่ะเราแถมมากับตัวนี้นะคะเป็นแบบพกพานะคะในหนึ่งแพ็คเนี่ยจะมีสี่แคปซูลนะคะก็แถมเป็นแปดแคปซูลไปเอาไว้
ใช่ใช่ ให้สองแผงเลยตอนนี้เพิ่มเลยเพราะเพราะเป็นการเพราะเป็นการ
อ่าให้สองแผงเลยเอาไว้ออกนอกสถานที่ สมนาคุณให้กับคุณผู้ชม
สมนาคุณแล้วก็ฉลองครบรอบปีที่สิบเอ็ดด้วย
ใช่ แล้วก็ยังจะมีนี่นะคะ เป็น Double Max สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ แบบนี้เราให้ไปสี่หลอดเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ
อีกสี่หลอด แล้ว
ยังไม่หมดนะคะ เอาใจคุณผู้ชายเนาะ ด้วยความเป็นแมนนะ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เรามีเป็นที่โกนหนวดนะคะตัวนี้ของพรีเมียม
ที่โกนหนวดเป็นเครื่องไฟฟ้าเลยชาร์จไฟฟ้าในตัวเลย
ใช่ ชาร์จในตัวให้ไปอีกหนึ่งเครื่องเลยนะคะให้หมดนี้เลย
โอ้โหแล้วก็ยังมีกาแฟแถมมีมีน้ำหอมแถมโอ้หยิบไม่หมด
อ่า อ่า ให้หมดนี้เลย ของแถมเยอะมาก แน่นมาก
ไอ้ไอ้นั่นไม่สำคัญอะมันสำคัญอยู่ที่ Double Max แคปซูลตัวนี้แหละครับ
ตัวกระปุกหกสิบแคปซูลนะคะใช่
ที่ช่วยทำให้ท่าน
นี่เลย
ขยันขันแข็งมีพลังแล้วก็ มีมีความสู้ขึ้นมา
ใช่ อ่า
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้นะครับทั้งแถมทั้งแจกต่างๆนะครับ
เซ็ตสุดคุ้มนี้ ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ราคา สองพัน
สองพันสองร้อย
สองร้อยบาท
บาท นี่เลย ให้กับของแถมหมดนี้เลย หนึ่งกระปุกทานได้สองเดือน
สองเดือนหกสิบแคปซูลครับหรือว่า
อ่า ใช่สนใจก็ติดต่อสอบถามคุณอาได้
ถ้ายังคิดว่าจะใช้สักครึ่งหนึ่ง
เป็นกระปุกเล็กแบบก็ได้ตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้ถาม
เป็นกระปุกเล็กก็ได้ สามสิบแคปซูล หนึ่งพันสองร้อยบาท
ของแถมกับคุณอาได้ตัวนี้
หนึ่งพันสองร้อย บาทก็มีของแถมนะครับก็มีของแถม
ใช่เดี๋ยวถามคุณอาหลังไมค์นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่บิยาบอกไปเมื่อกี้เป็นสูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีนะคะ นี่เลยของคุณผู้ชายก็มีแคปซูลแล้วเนาะ อันนี้ของคุณสุภาพสตรีที่เวลาคุณผู้ชายนะ ชอบถามว่าทำไมคู่ของตัวเองเนี่ยเวลาที่มีกิจกรรมด้วยกันเนี่ยไม่มีอารมณ์ร่วมเลยเงียบกริบไม่หือไม่อือไม่อะไรเลยมีอะไรเป็นตัวช่วยได้ไหม นี่เลยจัดมาแล้วสำหรับคุณสุภาพสตรี
อันนี้ครับดับเบิลแมพัทสูตรน้ำเนี่ยจะช่วยให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีพลัง
ค่ะ
มีกำลัง
วอร์มเครื่อง
แล้วก็ warm up ตัวเองขึ้นมา
อืมทำให้ร่างกาย
ให้ ใช่
ร้อนทันกันนะคะ เข้าเส้นชัยไปพร้อมๆกันนะ
ใช่ใช่
เปลี่ยนจากแมวน้อยเป็นเสือสาว
เซตนี้เซตนี้นะครับ
ค่ะ เรามีเซตเซตเป็นแผงเป็นด้านหน้านี้นะคะ
สิบหลอด
สิบสองหลอด
สิบสองหลอด
สิบสองหลอดราคา หนึ่งพัน บาท นี่ใช้ง่ายนะคะ ก็คือแค่หักฝาขวดอย่างนี้ แล้วก็ดื่มทานกับกาแฟก็ได้เป็นสมุนไพรเหมือนกัน
ดื่ม หรือผสมกาแฟร้อนกาแฟเย็นก็ได้ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี้ใช้มือถือถ่ายเก็บไว้กันเลยครับแล้วก็ติดต่อผมได้หรือติดต่อกับกังฟูได้โดยตรงเลย
ใช่ สิบสองหลอดหนึ่งพันบาท ค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรายการแล้วก็มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ก็ยังไงก็ นอนหลับแล้วก็ฝันดีแต่ โควิดยังไม่ไปจากเรานะครับ
ไม่ไปง่ายๆด้วย
อย่าการตกระวังเอาไว้แล้วกันครับ
ค่ะ
คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะบิยานะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะ ผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพ แล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะ แน่นอนแหละว่าพอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะเออของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะ ถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ก็นี่เลยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลยการันตีนะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้ สิบ ซองนะคะ หนึ่งกล่องราคา หกร้อย บาทนะคะ หนึ่งกล่อง หกร้อย บาท แล้วก็ Promotion ตอนนี้ก็จะเป็น สาม กล่องแถม หนึ่ง กล่องนะคะ เบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะ คุณอากังฟูไทยเพย์บอย ก็ใครที่ อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์ คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะ ให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงนะคะ เพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลย กาแฟกังฟู